ตายแล้วลมมาฟ้าร้อง ได้ เดี๋ยวกูเองเอาตะไคร้มา
มึงไม่ตกแน่นอน
เจอกัน ตายแล้วลมมาฟ้าร้อง ได้ เดี๋ยวกูเองเอาตะไคร้มา
มึงไม่ตกแน่นอน
เจอกัน ตายแล้วลมมาฟ้าร้อง ได้ เดี๋ยวกูเองเอาตะไคร้มา
มึงไม่ตกแน่นอน
เจอกัน